กราบสวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Channel และ Vinavina หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ซึ่งเราไม่ได้จะมาเล่นเกมนะ เราแค่จะมาเล่นเกม Roblox เอง เพราะว่าวันนี้เนี่ย เราจะมาสอนหาผมแบบนี้กันค่ะ ที่พี่มีนะนี่ ผมนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็พร้อมกับหูฟังและก็ปีกนะจ๊ะ งั้นเรามามาดูกันจ้า
เอาอย่าง
ในที่สุด ในที่สุด เราก็มาเล่นเกมนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนเขียนคำว่า Sunset Hat Caleb นะ เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งใต้ลิงก์นี้เอง นี่เขียนตามเลยนะทุกคน เราก็เข้าไปเลยจึ๊บ ส่วนพี่เนี่ยไม่ได้จะมาเล่นมากเนาะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยพี่ชอบมากแต่ว่าต้องสร้างบ้านให้เสร็จนะจ๊ะ ถ้าสร้างบ้านให้เสร็จแล้ว มันก็จะมีผมและก็หูฟังนะจ๊ะเอ่ย
ไปอยู่ในห้องฉันไหม
ไปแต่ว่าขอถ่ายคลิปนี่คือวงของพี่เองนะจ๊ะ เห็นไหม เราก็ไปเลยจ้า อันนี้เนี่ยวงของพี่ซึ่งพี่สร้างเสร็จแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันมีหลายหลายอันที่เราลืมทำนะ ทุกคนก็สร้างให้เสร็จ แต่ว่าพี่เนี่ยอยู่ดีๆพี่ออกใช่ไหม มันก็ได้ปุ๊บเลย พี่ก็เลยได้ นี่นะทุกคน ทุกคนอยากเห็นหน้าพี่มาก พี่ก็จะให้ดูหน้าพี่นะ แต่ว่าพี่ยังไม่โหลดแอปอันนั้นเลยอะ แอปที่เขาแบบเห็นหน้าพี่อะ เราก็ต้องอันนี้เลยนะ เราก็ต้องมารหัสผ่านอีก เราไม่รู้นะว่ารหัสผ่านของดิฉันเนี่ยเป็นอย่างไร นี่อันนี้ก่อนเลย ไปทุกคน ก็สร้างให้เสร็จแบบนี้นะทุกคน มันจะได้เสร็จสมบูรณ์แล้วทุกคนก็จะได้ผมเนาะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งใต้ลิงก์นะทุกคน วันนี้เราไม่ได้จะมาสอนอย่างเดียวนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมด้วย แต่พี่แค่บอกเองว่าเราต้องสร้างยังไง อันนี้เนี่ยเราก็ค่อยนะ แล้วใครเนี่ยอยากเล่นเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ไว้ใต้ลิงก์นะ บ๊ายบาย